ทีละแถวนะครับเริ่มจากแถวล่างนะครับผม เราจะปูแผ่นสะท้อนความร้อนก่อนนะครับผมแล้วก็เอาแผ่น หลังคาเนี่ยทับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับ อันนี้เรามุงจากด้านหลังคิดว่าวันนี้มุงก็ไม่เสร็จก็เกือบแล้วครับผม คือจะใช้วิธียิงน็อตแถวเว้นแถวนะครับสกรูจะแถวเว้นแถวนะครับ ครับช่างก็จะไล่มุงไปอย่างนี้นะครับคนยิงก็ไล่ยิงไป ของผมเนี่ย มุงในตารางเมตร140 บาทนะครับวันก่อนผมพูดผิดไปว่า130แต่ว่าเป็น140โดยที่ครอบก็ไม่ได้วัดแยกนะครับ คือถ้าวัดแยกก็พอๆกันนะครับผม อันนี้คือด้านหลังบ้านเลยนะครับ เขามีการเปิดเพลง เดี๋ยวไปดูอีกด้านเลยครับ ดูไกลๆนะครับ เดี๋ยว กันนะครับ ดูไกลๆครับ เนี่ยครับความชันของหลังคา 27 องศา 27 28 องศาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรอยู่ครับหลังนี้ ตัวแผ่นหลังคา 2,000 กว่าแผ่นนะครับ 2,500 แผ่นคิดว่าวันนี้นี่ ไม่เสร็จก็เกือบนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับคิดว่าไม่น่าตก ชุดติดรางก็ติดไปนะครับชุดมุงก็จะไล่มุงไปนะครับผม ใช้คนทั้งหมด10 คนนะครับวันนี้ นะครับจะใช้วิธียิงสกรูแถวเว้นแถวนะครับ ก็จะ ปูด้วยแผ่นสะท้อนความร้อนนะครับ คิดว่าบ่ายๆก็น่าจะ เกือบจบนะครับจะเหลือเก็บเศษนะครับผมเดี๋ยวไล่เก็บเศษทีหลังนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวผมมาดูอีกรอบดีกว่านะครับผม ช่วงนี้เสียงมันดังนะครับ